สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มารีวิวรถ เกี่ยวข้าวเดินตามสองแถวคูโบต้านะครับคันนี้สวยเลย อันนี้ขายแล้วนะต้องรีวิวก่อนส่งมอบให้กับพี่ท่านหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายนะฮะที่สั่งซื้อเข้ามาต้องขอขอบคุณนะครับ ต้องเรียกได้ว่าคันนี้สวยเลย สวยยันยางเลยนะครับ นี่คูโบต้าเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะสี่แรงม้านะครับ อุปกรณ์ครบครับไฟเฟยครบแล้วก็ใส่เชือกให้ลูกค้าด้วยเรียบร้อยทีนี้วิธีการใส่เชือกนะ ง่ายสุดเลย ผมก็ไม่เป็น <laughs> อย่าให้เชือกมันขาดนะครับ อย่าให้เชือกมันขาดแต่ว่าถ้าไปถึงบ้านก็ รอลองดูว่าญี่ปุ่นร้อยมายังไงอ่าอันนี้เราใส่ม้วนใหม่ให้เลยนะ ก็ถ้าเกิดมันจะขาดก็รู้ละมันจะหมดแล้วพี่ก็ต่อม้วนใหม่ใส่ไปก่อนแค่นั้นเอง นะครับนี่ญี่ปุ่นใส่มานะ ผมก็ไม่คิดที่จะศึกษาครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยขายบ่อยอันนี้เป็นก้านปรับ แหวกข้าวกันข้าวนะครับนี่ปรับได้ นี่ก็กันข้าว ตัดข้าวล้มได้นะครับ นี่สวยสวยเลยคันนี้ ใหม่เลยใหม่ด้วยนะครับกำเลี้ยวอันนี้ก็กำเลี้ยว เหมือนรถไถ นะครับเหมือนรถไถเราทั่วไปตัวนี้ก็จะเป็น น้ำมันเลี้ยงใบตัดนะครับก็คือด้วยการโยกโยกตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะฉีดไปที่ใบตัดนะครับ แค่นี้เองอันนี้ก็สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้า ทีนี้มาดูกลไก กลไกของเกียร์แล้วก็ต่างๆนะครับเล่นไม่ยากนะครับ อันนี้ก็คันเร่งง่ายๆเลย อยากเบาอยากนี่ก็ซัดตรงนี้เอานะครับ วิธีการสตาร์ทก่อนอ่าสตาร์ทอันดับแรกเลยนะครับเติมน้ำมันลงไปก็ดึงโช้คตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงสตาร์ท สวิตช์ปิดเปิดไม่มีนะมีกดดับอยากดับกดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวให้น้องลองสตาร์ทดู เกียร์ก็จะมีหนึ่งสองนะครับ อันนี้เราอยู่เกียร์ว่าง อ่ะไป อ่าติดแล้วปุ๊บก็โช้คเข้า โช้คเข้าแล้วนะ อ่าเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อนเข้าเกียร์หนึ่งก่อนแล้วก็สับอ่าเดินหน้าอันนี้อันนี้ชุดใบยังไม่ทำงานนะชุดใบยังไม่ทำงานนะ ชุด ชุดเกี่ยวอยู่ตรงนี้อันนี้คือชุดเกี่ยว อ่าถอยหลัง อ่าถอยหลัง ถอยหลังนี่ถอยหลังนี่โยกเข้ามาตรงนี้นะเกียร์ อาร์ นะเกียร์ อาร์ นะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์เร็วเป็นเกียร์สองนี่เกียร์สองก็จะเป็นเกียร์เร็ว อ่า อ่าประมาณนั้น อันนี้อันนี้ก็เป็นกลไกเกี่ยวแล้ว อ่า ปึ๊บดันเข้าไปเข้าเกียร์ให้เรียบร้อย ก็เดินหน้าไปถอยหลังเกี่ยว แต่คงไม่มีใครถอยหลังเกี่ยวนะฮะ แต่นี่ทำให้ดูว่ากลไกทุกเกียร์ทำงานได้ปกติ ตัวนี้เขาเรียกว่าเกี่ยวข้าวมัดนะครับ รถเนี่ยมันจะ ผลักข้าวเข้าไปแล้วไปกำให้ได้จำนวนหนึ่งแล้วก็จะมัดด้วยเชือกที่เราเตรียมไว้ให้ มัดแล้วมันจะผลักออกมาเป็นก้อนก้อนนะครับ บางท่านก็ใจร้ายมากเลยครับรีวิวให้ดูหน่อยไม่ได้ครับไม่มีนานะครับไม่มีนาให้ให้รีวิวครับแต่ว่า เรามีแต่รถที่พร้อมใช้งาน อ่าไฟหน้าติดนะครับไว้เกี่ยวกลางคืนนะครับ สองแถวนี่ก็จะได้ปริมาณการเกี่ยวข้าวเขาว่ากันว่านะ ประมาณเป็นสิบไร่เหมือนกันนะเป็นวันน่ะ แปดไร่เนี่ยประมาณเนี่ยเก่งๆหน่อยสิบนะฮะ สองแถวเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่เคยลองครับจาก ข้อมูลนี้ก็มาจากลูกค้าที่ซื้อไปเขาก็เล่าให้ฟัง ถ้าเป็นแถวเดียวก็ประมาณสี่ไร่ต่อวันอ่าประมาณนั้นนะอันนี้ข้อมูลจาก จากลูกค้านะครับทีนี้มันก็อยู่ที่ใครอึดมากอึดน้อยแหละอยู่ที่คนแล้วแหละไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องละ นะครับ อ่าถ้าดับเครื่องครับดับเครื่อง ดับเครื่องกด แค่นี้เองครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับนี่คือเกียร์เข้าเกียร์ให้เรียบร้อยก่อนจะไปเกียร์หนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่าไปนะครับมีหนึ่งมีสองมีถอย ตัวนี้ เวลาผลักไปชุดเกียร์ทำงาน โอเคนะ อันนี้ชุดเกี่ยว นะครับชุดเกี่ยวแค่นั้นเองครับ อ่า ก็ การบำรุงรักษานะครับการบำรุงรักษาก็ มันอัดจระบีอะไรตรงจุดหมุนจุดอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากลม ลมยางอันนี้เทคนิคจากผู้ใช้จริงนะครับเขาบอกว่า อย่าเติมลมแข็งเกินไปปล่อยลมให้มันยางมันนุ่มๆหน่อยนิ่มๆหน่อยเวลามันเดินมันก็จะเพราะว่านามันไม่ได้เรียบนะครับมันจะตะปุ่มตะป่ำโอเคนะครับเดี๋ยวขึ้นรถให้วันพรุ่งนี้นะครับพี่ ขึ้นรถให้วันพรุ่งนี้แล้วก็หมั่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยของเครื่องยนต์นะ แค่นั้นเองครับเครื่องมันจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับนี่ครับจุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ จุดถ่ายก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวๆนี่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 จุดถ่ายตรงนี้นี่นะ เติมเติมให้มันติดก้านก็พอแค่นั้นเองครับ วิธีการบำรุงรักษานะครับหลังเลิกใช้งานก็ปิดก๊อกน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับนี่นะ ปิดก๊อก ปิดไปด้านข้าง อ่ะเรียบร้อยครับพร้อมขึ้นรถครับสวัสดีครับ